มาแล้ว ปาท่องโก๋แซ่บ ปาท่องโก๋นัว ให้มากินอยู่แถวคลินิกคนหล่อบ้านหนองฮางเด้อพี่น้องเด้อ จักหน่อยเปิด มีบัตรคิวพร้อม ฝากพี่น้องมาเด้อครับพี่น้องครับ มาช้าบ่ได้กิน มาแล้ว มาแล้ว พี่น้องป้องปายแฟนเพจหนุ่มน้อยร้อยอาชีพครับ มื้อนี้มาพบกับอาชีพใหม่ของเราครับพี่น้องครับ เป็นอาชีพขายปาท่องเก๋ครับพี่น้อง โอ้ บ่แม่น ปาท่องโก๋ครับพี่น้องครับ ซึ่งพี่น้องบ้านเฮาอาจจะบ่เคยได้เห็นง่ายๆ เด้อครับพี่น้องครับ ปาท่องโก๋สูตรเทวดาครับพี่น้องครับ ซึ่งหลายๆ คนอาจจะมองว่า อุ้ย ลาวสูตรมาทางใดครับ สูตรรับรองบ่ได้อยู่ในโลกเฮาก็แล้วกันครับ อยู่พู้นครับ ทางฟ้าพู้นครับพี่น้องครับ ส่งลงมาพี่น้องเอ้ย บ่ได้เสียเงินจักบาทครับพี่น้องครับ ปาท่องเก๋ โอ ปาท่องโก๋สูตรเทวดา ซึ่งหลายๆ คนกินแล้วต้องกลับมากินใหม่ครับพี่น้องครับ เนื่องจากว่าแซ่บนัวขนาดพี่น้องครับ ที่สำคัญคือในอนาคตน้ำเต้าหู้มีเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่ง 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 น้ำเต้าหู้ น้ำเต้าหู้ น้ำเต้าหู้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เพิ่นกำลังคิดค้นประดิษฐ์ประดอย เพื่อที่จะเอามาใส่กันกับปาท่องโก๋ของเราเด้อครับพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแฟนเพจหนุ่มน้อยร้อยอาชีพ ที่กำลังติดตามก็ให้รับชมรับฟัง ฝากมาซื้อนำเด้อพี่น้องเด้อ จักหน่อย จักหน่อย ใจเย็นๆ ช่วงนี้อยู่ในช่วงการปรับปรุงร้านครับพี่น้องครับ ปาท่องโก๋ร้านนั้นบ่ต้องห่วงครับ น้ำมันนี่เปลี่ยนทุกปี โอ้ บ่แม่น เปลี่ยนซุมื้อครับผม ที่สำคัญกระทะก็ใช้กระทะสแตนเลสนะครับ ไม่มีสนิมนะครับ เป็นกระทะสแตนเลส สวยใสถูกหลักอนามัยนะครับ ถูกหลักอนามัยเลยทุกสิ่งอย่าง เปลี่ยนถิ่มซุมื้อครับผม เปลี่ยนถิ่มซุมื้อ รับรองหอม กรอบ หวาน ตีตลาดแตกแน่นอนครับผม ตีตลาดแน่นอน ผมบอกให้เลย ผู้ใดบ่ได้กินน่ะ โอ้ ให้ฟ้าวมากินเด้อพี่น้องครับ สูตรเด็ดอยู่ตรงนี้ครับ ปาท่องโก๋หวานครับพี่น้องครับ โอ้ย รับรอง บ่ต้องใส่นมก็กินได้พี่น้องครับ แซ่บนัว อย่าลืมนะครับ เพจหนุ่มน้อยร้อยอาชีพ มาชิมของเราเบิ่งครับผม อยู่แถวๆ คลินิกคนหล่อบ้านหนองฮางครับพี่น้องครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และก็ที่สำคัญคือ มาซื้อนำเด้อครับผมพี่น้อง คันบ่มาซื้อติ เครียด สวัสดีครับผม สวัสดีครับ มาแล้ว มาแล้ว ปาท่องโก๋แซ่บ ปาท่องโก๋นัว ให้มากินอยู่แถวคลินิกคนหล่อบ้านหนองฮางเด้อพี่น้องเด้อ จักหน่อยเปิด มีบัตรคิวพร้อม ฝากพี่น้องมาเด้อครับพี่น้องครับ มาช้าบ่ได้กิน